ใครมีปัญหาบ้าง ใครมีปัญหาบ้างอยู่ที่บ้าน7 นาที เขียนมา สมุดพ่อศักดิ์บอกให้เตรียมไว้เล่มหนึ่งนะใครมีปัญหาอยู่ที่บ้าน เกี่ยวกับพ่อกับแม่เรา เราจะได้โทรมาคุยด้วยว่า บางทีพ่อแม่บังคับเกินไปนะ นั่นแหละ เขียนเลย มีหมดครับอยู่ช่างกลอุดรธานีครับครับ เพิ่นเฮ็ดปีน้อยแม่นครับ เฮ็ดปีน้อยเวลา ของศักดิ์บ่มีหยังใหญ่ มีแต่ปัญหาเรื่องของ เวลาไปเวลามาบอกระยะทาง ครับ กิโลวะ ไล่มา30 กิโลครับไปกลับ อุดรช่างกลอุดรธานีครับไปกลับ30 กิโลครับครับ เอาตัวนี้ก็ได้ลูก ใครมีปัญหาที่บ้าน แล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยเลยนะ หรือภาษาอังกฤษก็ได้Problem problem problem P problem professional หรือว่าอะไรนะ P R O นั่นแหละproblem แล้วก็เป็นภาษาไทยก็ได้ เขียนเลยใครมีปัญหาที่บ้าน เขียนส่งคุณครูซะเวลา ไม่ต้องเขียนเยอะลูก นะ พ่อแม่มาทำกับข้าวให้บางคนบอก มึงไปซื้อแดกเอาเนี่ยแล้วบอก <laughs> เพราะเขาจะเอาไว้แดกเลยใช่ไหมเจ้า บางทีพ่อศักดิ์ต้องไป แล้วบ่ขายขายป่าวะกูจำไม่ได้วะก็ มึงโทรมาโรงเรียนนี่ดู ขายบ่บ่ขายบ่ขายยังมื้อเช้าบ่ขายเลย บ่ขายบ่ขาย ขายอยู่นี่อันนี้ก็ขายขายอยู่ว่าขายอยู่เป็นหยัง ว่าบางคนก็อยากมา เอาซี่ก็ได้ผูกกับเขาเลย บ่แล้วบ่ผูกกับเขาไว้ยามมื้อเช้าเนี่ย ผูกกับเขา พ่อแม่มันจ่ายเงินได้ลูก จำซื้อมันเอา เวลามันมายามมื้อเช้าทางที่พ่อแม่บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวให้ มาผูกกับข้าวให้เลย เอาเงินมาจ่ายเงินสดแล้วเนาะ คาบแล้วไดน่ะ มึงห้ามเอาไปเล่นนี่กูตบปากสู่ได้เวลาน่ะ นี่แค่ต้นแบบตัวอย่างของเทศสามล่ะ มาปั๊บ รู้แล้วว่าลูกอีห่าเนี่ย ล่ะเอาเงินมาจ่ายทุกกูได้ออกบิลให้เวลาเนี่ยแค่นั้น เข้าใจไหม กับข้าวเราเฮ็ดดิ เน้นผักเน้นผัก เน้นผักหลายๆแล้วนะ โอ้ยจะ มันคนละอย่างนะเวลาเห็นกับเขา แม่นครับแยก ต้องแยกในเวลานะครับ ต้องแยก ท่านบ่ท่านก็ต้องอดเอาลูก เขาต้องเตรียมเอาได้อดเอาได้เวลาท่านบ่ท่านอาจารย์ท่านบ่ท่านนะ ตัวไหนที่ว่าอาจารย์เน้นมันเอามัน อาจารย์ ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยนะ ไปเอาน้ำมันตัวนี้มาเลย ทำให้เด็กเนี่ยบางทีมันกลัวใช่ไหม ไม่เป็นไรอาจารย์ ใส่น้ำมันกุ๊กน้ำมันถั่วเหลืองเลยนะ แล้วตัวนี้ตัวหนึ่งที่ผมอยากให้ปลูกถั่วเหลืองเยอะๆมันทดลองแล้ว ตัวที่ว่าคอเลสเตอรอลที่ว่าเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะ แล้วทีนี้ลูกดูดีๆนะลูกพ่อศักดิ์เคยทดลองแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะทำการทดลอง วันนี้เพราะว่าเราไม่ได้เรียน โอ้ไม่ใช่เราไม่ได้จัดงานวันวาเลนไทน์พ่อศักดิ์ทดลองมาแล้วอยู่ที่บ้าน <coughs> ไปซื้อปลา อยู่ที่ตลาดมา ไปซื้อหมูอยู่ที่ตลาดมา ไปซื้ออะไรก็ได้ที่อยู่ตลาดที่มันเป็นมัน แล้วมาต้ม เคี่ยวดีๆไม่ต้องใส่น้ำธรรมดาใส่น้ำสะอาดเลยนั่นแหละ ใส่น้ำสะอาดเลยเพราะศักดิ์จะมีโอ่งแดงอยู่ข้างๆบ้าน เวลามันจะทุบทิ้งอยู่ เวลาผิดกับพ่อกับแม่ บ้านเลขที่เลข9เลข3มอม้าเลข2นี่ดาวเทียมตัวนี้นี่โอ่งแดงพ่อศักดิ์ว่าจะทุบทิ้งอยู่ผิดกันกับพ่อแม่แต่ก่อนนะ พ่อศักดิ์ทดลองนะเอาไปเอาเนื้อวัวมาก็ได้เนื้อวัวตามท้องตลาดต้ม3อย่าง ต้มเลย แล้วทีนี้ไปดูไขมันตัวนี้ ไปดูไขมันตัวนี้ลูกให้มันตักขึ้นมา แล้วเอาไขมันตัวนี้ ไขมันตัวไหนที่ไม่มีพิษ ไขมันตัวไหนที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นั่นแหละเดี๋ยวเพิ่นจะทำวันนี้ไปเอามา3อย่างนะ เอาเนื้อหมู เนื้อวัวเนื้อปลาไป ซื้อตลาดเลยไปซื้อตลาดเลยไปเอามือตั้งมึงออกมาก่อนแล้วกูตบมึงเลย แค่นั้นแหละ